มาอยู่ตรงนี้อีก หรือสมัยรัชกาลที่2ที่3นะคะ มอญกลุ่มหนึ่งคือไม่สามารถที่จะทนชาวพม่า ก็มาสวามิภักดิ์กับสยาม ก็ขอมาอยู่ตรงแม่น้ำปิง แม่น้ำปิงเองนะคะ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งว่าแม่ระเมง ระ ตอนนี้เราเขียนรอเรือนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือชาติพันธุ์ลัวะ แล้วก็เมงก็คือมิงตัวเดียวกัน ก็คือคนมอญ แปลว่าแม่น้ำสายนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของคนพื้นเมือง กลุ่มที่พูดตระกูลออสโตรเอเชียติกขอมอญละว้าเหมือนกันก็คือกลุ่มลัวะมอญอาจจะรวมขมุด้วยนะคะ ถือว่าเป็นชาติพันธุ์ดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ
มาตั้งแต่ยุคโน้น1,300 ปีมาแล้ว
ยุคเจ้าแม่จามเทวี พระแม่เจ้าจามเทวีนั่นนะ เกิดหน้าที่ เหนือเนี่ย
ในขณะที่ข้อมูลทางวิชาการชี้ว่า
พ่อเป็นเศรษฐีอินตา
คนมอญที่ลำพูน
ชาติเชื่อนอกษัตริย์จีนก็
อพยพเคลื่อนย้ายหลายละลอก
ขอให้ขึ้นมาบนพัดนี้ได้
มีทั้งกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่แต่หากถามชาวบ้านที่นี่ว่ามาจากไหนชาวบ้านส่วนใหญ่บอกว่าตัวเองเป็นลูกหลานของพระนางจามเทวีค่ะโดยอ้างถึงตำนานพระนางจามเทวีซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมอญบ้านหนองดู่แต่ถูกส่งไปอยู่เมืองละโวก่อนจะเสด็จกลับมาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัย
เนี่ยตำนานเป็นอย่างเงี้ยถ้าประวัติศาสตร์เขาเขียนอีกอย่างหนึ่ง
คนนี้แต่งเล่มหนึ่งคนนี้แต่งมาอีกเล่มคนนู้นแต่งมาอีกเล่มแต่ทีนี้เราเอาแบบนี้ดีกว่าแบบที่ว่า คล้ายๆนิยายปรัมปรา ได้ตรงไหนหยิบตรงนั้นอะไรพวกนี้
คืออาศัยเล่าตามกันมาอย่างเงี้ย เราก็เลยเชื่อความเชื่อมั่นที่ว่าเจ้าแม่เป็นมอญไอ้เราก็เป็นมอญเนี่ยเราก็น่าจะเป็นลูกหลานของเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ย
จากร่องรอยอดีตนับได้ว่าคนมอญมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ปัจจุบันทั้งจังหวัดลำพูนเหลือชุมชนมอญอยู่เพียง2หมู่บ้านรวมกันไม่ถึง 1,000 คน แวดล้อมด้วยกลุ่มคนเชื้อสายยองซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของลำพูน ทีมงานพันแสงรุ้งติดต่อขอข้อมูลจากคนยองกลุ่มหนึ่งที่บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวว่ามีความสัมพันธ์กับคนมอญอย่างไรในฐานะชุมชนที่อยู่ติดกัน
ภาษามอญเนี่ยเขาด่าเฮาเฮาไม่เคยอู้เขา แต่เฮาด่าเขาเขาฮู้
แสดงว่าเป็นคนยองนี่ก็ขาดทุนนิดหน่อย
ขาดทุนนักกำแล้ว
ขาดทุนนักกำแล้ว
ผมว่าได้เปรียบไม่ใช่เสียเปรียบนะ ไม่ใช่เสียเปรียบฟังไม่รู้เรื่องนี่มันสบายใจไม่ต้องไปรับ
ตอนที่ปีเป็นสาวนะจ๊ะคนมอญนี่ซอบมาแอวในบ้านยองนักเลยแต่คนยองเลยนะ
บ่ค่อยชอบ
ใจคนยองเลยนะหนุ่มคนยองเลยนะ
พี่หญิงก็
จำไปไข่ไปแอวตั้งบันมิงก็จะโศกน้อยนึง ก็จะโศกน้อยนึง
เมื่อก่อนเฮาเป็นสาวเนาะจ้างแต่กะแต่ก็ยังมีแฟนเป็นมอญอยู่ มีแฟนตีเฮาบาได้แต่งกับเปิ้นก็ทาอย่างเอี้ยหักแต่บ่ชอบอย่างเงี้ยอะบอกบ่ถูกนะ
ถ้าว่าเฮาอู่เฮาว่าเขาเป็นเม่งนี่เขาไม่ชอบนะ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ชอบ
แต่ว่าผมก็ไปถามคนที่สูงอายุทั้งหลายเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมเราต้องโกรธแล้วเขาเรียกเมงอ่ะเพราะว่าทางเหนือนี่เขาจะเรียกเมงนะเขาไม่เรียกมอญถ้าคำว่ามอญนี่คนเหนือนี่เขาไม่ค่อยรู้จักถ้ารุ่นพวกผมนี่จะไม่มีแล้วคำว่าเมงแล้วจะโกรธไม่มี
เราก็อยู่กันใกล้กันมานานเนาะมีความคล้ายหรือความเหมือนกันยังไงก็คะ
มันก็เหมือนกันนะจ๊ะเราถือศาสนาพุทธเหมือนกัน ไปทำบุญก็ทำบุญวัดเหมือนกันวันศีลวันพระอย่างเงี้ยจ้ะ
ความเชื่อเรื่องผีก็เหมือนกัน
ความเชื่อเรื่องผีก็เหมือนกันจ้ะอย่างเดียวกันเลยอันนั้นผีมิ่งอันนี้ผีหมด
ซึ่งเป็นผีบรรพบุรุษเลย
เป็นผีบรรพบุรุษมากจ้ะ
ได้คุยกับคนยองไปแล้วว่ารู้สึกอย่างไรกับคนมอญตอนนี้มาคุยกับคนมอญบ้างนะคะว่าคิดอย่างไรกับความเป็นมอญของตนเอง วันนี้ได้รับเกียรติรับประทานอาหารมอญร่วมกับครอบครัวของคุณยายลำดวนที่บ้านบ่อคาวค่ะ
แกงผักขี้เหล็ก ปีขาด อันนี้ฝาปลาดแกงโก้ยดุนจุดกะ อันนี้ปลาป่านฝากะเกล
เป็นปลาสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อน
ค่ะ
คล้ายๆลูกชิ้นปลา
ค่ะค่ะ กวายเมียฮะเนาะ
ปกติแล้วเป็นขนมในพิธีกรรม
ค่ะ
ของคนมอญ
ค่ะ
วันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของเราที่มีโอกาสได้เห็น และได้ชิม
ได้ชิม
นี่แหละสำคัญ
ค่ะ
เขาเรียกว่าชิมเพื่อการศึกษา
ค่ะค่ะ กินให้หมดนะ สามจาน
แต่ในกลางก็ไว้ข้างหน้าได้กระแตกลูกพิมพ์มาอย่างไร
โซ่ลาป้าไปเลยจ้ะ
อย่าเก็บกุ้ยหน้าเหียน
ตัวนักกีฬาครับ
ต้นวิเศษ
ปะที่ได้
แล้วเลาะยังกัน
จริงๆสองคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ เกิดตรงนี้นะฮะได้ปลูกฝังภาษาตลอดจากคุณย่าทั้งคู่เนี่ยจะพูดได้แต่ตรงกันข้ามกับลูกผมตรงนั้นผมไปอยู่ชุมชนอื่น
ก็แสดงว่าจะยังคงพูดภาษามอญกันมากถ้าหากว่ามีการพูดกันในบ้าน
ครับ
ผมจะมีลูกคนโตอีกคนหนึ่งที่อยู่กรุงเทพถ้าโทรมาพ่อขอตังค์หน่อยไม่ได้ ต้องอัดกัดห้อยเนี่ยป้าประมาณนี้จะได้ครับในบางที สองคนจะคุยภาษาเมืองผมก็ยังว่านะฮะเอ้ยทำไมคุยได้ทำไมไม่คุยกันอะไรประมาณจะอายใครใช่ไหมฮะ
เขาพูดจริงป่ะ จริงค่ะ
ทักกันเป็นภาษาเหนือครับ
แล้วมีเพื่อนที่พูดภาษามอญด้วยกันรู้เรื่องมีไหมอ่ะ
ที่โรงเรียนไม่มีครับ
อืม
ครับ
คนมอญที่บ้านหนองดู่บ่อคาว ยอมรับว่านับวัน ความเป็นมอญของตัวเองค่อยๆจืดจางลง และมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกกลืน โดยเฉพาะเรื่องของภาษา
กะคะเกียเขียเงีย จะชะเจียเชียเยียเงียฟิวกิตัว
พ่อหนานบุญมีบอกว่า ตอนนี้คนรุ่นเก่าที่เขียนมอญได้ อ่านมอญเป็น แทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ ที่ผ่านมาพ่อหนานพยายามอย่างเต็มที่ที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กๆ
สุดแผ่นดินเลยกันแล้วกันนะ ห่วงทุกวันเนี่ยนะก็ไม่รู้จะทำประการใด ก็อย่างที่ว่าให้เขามาเรียนเข้ามาวันแรกมาเท่าไหร่15 คน พรุ่งนี้หายไป3 คนละเหลือ12มันไปไงของมัน หนักหนักหนักเขาไม่มีสักคนเลย ถามไปถามมาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเราเอ้า ถ้ามามัวมาหนวกหนัวอยู่ตรงนี้แล้วก็คะแนนทางโรงเรียนตกหมด
เราห้ามรู้ด้วยนะห้ามรู้กันแล้วอิมิเนียสกาเรเนีย ต้องเพเกียวต้อง
ปอนจะไซลาเนียเอียจามา
พุทโธเพเกียว
ท่ามกลางวิกฤตด้านการใช้ภาษาในชุมชน ยังโชคดีที่มีกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟู มีทั้งเด็กเล็ก เด็กโตไปจนถึงผู้ใหญ่ มีลุงจันทร์เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักค่ะ
สเป สตา เวรา
บทเรียนสำคัญบทหนึ่งที่กำลังฝึกฝน คือการสวดเป็นภาษามอญเพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆค่ะ